คู่อควากับรูบี้มันจะเป็นไปได้ไหมเออมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่สองคนนี้จะคู่กันนะฮะคือมันสืบเนื่องมาจากที่ว่ามีคนเชียร์อควากับรูบี้เนี่ยเยอะพอมีคนเชียร์เยอะมันก็มีดราม่ามากมายโดยมันก็จะมีสองฝ่ายใช่ไหมมีทั้งฝ่ายที่คัดค้าน แล้วก็ฝ่ายที่เชียร์คู่นี้อควากับรูบี้ ฝ่ายที่คัดค้านเนี่ยเขาก็มีเหตุผลของเขาเหตุผลของฝ่ายที่คัดค้านก็คือเช่นเขาอาจจะเชียร์คนอื่นอ่าคนในเรื่องโอชิเนี่ยที่มีคนเชียร์กันก็จะมีคานะอากาเนะซึ่งฝ่ายที่คัดค้านคู่อควากับรูบี้เนี่ยเขาก็อาจจะเชียร์คานะหรือเขาก็อาจจะเชียร์อากาเนะก็ได้ หรือฝ่ายที่คัดค้านก็อาจจะเป็นเหตุผลในเรื่องของพี่น้องที่ห้ามหรือว่าไม่ควรที่จะมาคู่กันไม่ควรที่จะมารักกันนั่นเอง ส่วนฝ่ายที่เชียร์ก็มีเหตุผลของเขา ถ้าไม่คิดอะไรมากเลยเนี่ยคู่นี้ก็น่ารักเหมาะสมกันดีอ่านี่คือเหตุผลของฝ่ายที่เชียร์นะหรือ คนที่ติดตามเนื้อเรื่องมาเลยเนี่ยรู้ภูมิหลังของตัวละคร ว่าสองคนนี้เป็นใครและเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้ ซารินะเด็กหญิงที่ล้มป่วยเป็นโรคร้ายรักษาไม่หายรอวันตายแต่กลับไม่มีคนในครอบครัวสนใจใยดีซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็เน้นโฟกัสไปที่แม่แม่ไม่สนใจใยดีเลยทิ้งซารินะลูกสาวของตัวเองไว้ที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดแล้วตัวเองเนี่ยก็กลับไปโตเกียวกลับไปบ้านแล้วไม่มาดูมาแลอีกเลย ซารินะจังเนี่ยก็เป็นเด็กผู้หญิงอ่ะที่มีความฝันเหมือนเหมือนกับทุกคนเนี่ยแหละที่มีความฝันว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรใช่ไหมไม่เหลือใครแล้วแต่กลับมีคุณหมอที่ดูแลอยู่เนี่ยมาดูแลเรียกได้ว่าทำหน้าที่เกินกว่าคุณหมอด้วยซ้ำ นอกจากจะพยายามรักษาแล้วเนี่ยก็มาดูแลมาเยี่ยมเยียนสารทุกข์สุขดิบตลอดเวลาจนทั้งคู่เนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อกัน ก็เรียกได้ว่าใกล้ชิดกันแล้วก็มีความเป็นอกเอ่อเป็นห่วงเป็นใยกันนั่นเองทั้งคู่ก็ตายไปโดยที่ซาลีนะเนี่ยตายไปก่อนหมอโกโร่เนี่ยก็เสียใจมากสุดท้ายหมอโกโร่เองก็ตายแล้วก็มาเกิดคู่กันเป็นฝาแฝดอ่า แล้วก็อยู่กันมาจนโตในชาตินี้เป็นอาควากับรูบี้ แล้วก็ เรียกได้ว่าคนที่เชียร์คนที่ติดตามเนื้อเรื่องมาเนี่ยแล้วก็อินกับภูมิหลังของตัวละครเนี่ยก็คงอยากให้สองคนนี้เนี่ยคู่กันรักกันเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีสิ่งที่ทำด้วยกันมีสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วเลย อินกันแบบนี้นั่นเองทีนี้เนี่ย เหตุผลของฝ่ายที่ทั้งเชียร์และคัดค้านเนี่ย ส่วนใหญ่ฝ่ายที่คัดค้านเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นของคู่พี่น้องที่มันคู่กันไม่ได้แต่ก็มีบางคนที่เป็นฝ่ายเชียร์ออกมาบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่น้องจะคู่กันไม่ได้อะในสมัยก่อนเนี่ยมีคู่พี่น้องเยอะมาก ซึ่งถามว่าจริงไหมผมก็ตอบเลยว่าจริง ในสมัยก่อนเนี่ยมีการที่จับคู่แบบเป็นคู่พี่น้องหรือเป็นคู่แบบเครือญาติเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ก็คือในสมัยก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องจริงเลยนะหรือว่าเรื่องของตำนานเทพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีคู่พี่น้องกันเนี่ยบ่อยมากเราไปพูดถึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อน ในสมัยก่อนเนี่ยจะมีเรื่องราวของการรักษาสายเลือด รักษาสายเลือดยังไงผมยกตัวอย่างไปที่ถ้าเป็นเรื่องเล่านิยายหรือเรื่องที่เขาเล่าสืบต่อกันมาก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเทพเจ้าเทพเจ้าเนี่ยก็จะมีการรักษาสายเลือดให้บริสุทธิ์เหมือนกัน คือเคยได้ยินคำว่าลูกครึ่งถูกไหมลูกครึ่งก็คือถ้าเกิดว่าสมมติว่าเทพกับเทพเนี่ยนะตัวเองเป็นเทพนะผู้ชายเป็นเทพผู้หญิงเป็นเทพเนี่ยแล้วลูกของเทพคู่นี้ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นสายเลือดเทพแบบบริสุทธิ์ แต่ถ้าเกิดว่าเทพไปมีลูกกับคนธรรมดา ลูกที่ออกมาก็จะเป็นครึ่งคนครึ่งเทพก็คือเป็นลูกครึ่งแล้วมันก็จะไม่ได้ไม่ใช่เทพร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงครึ่งหนึ่งแล้วถูกไหม ลดลงครึ่งหนึ่งแล้วถ้าคนคนเนี้ยเนี่ยครึ่งคนครึ่งเทพเนี่ยไปมีลูกกับมนุษย์อีกเนี่ยมันก็จะลดลงครึ่งครึ่งพลังเนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆอย่างสมัยก่อนเนี่ย กษัตริย์หรือราชวงศ์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจะเป็นอย่างนี้กันค่อนข้างเยอะก็จะมีการสืบสายเลือดกันภายในวงตระกูลซึ่งทำให้รักษาสายเลือดบริสุทธิ์สายเลือดกษัตริย์สายเลือดอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเนี่ยเอาไว้ได้ในยุโรปเองก็มีมากมายก็คือจัดการให้พี่คู่พี่น้องเนี่ยเขาแต่งงานกันแล้วก็มีลูกออกมาเพื่อที่จะเลือดของเขาเนี่ยจะได้บริสุทธิ์ไม่ไปปะปนกับเลือดของสามัญชนคนธรรมดาถูกไหมเพราะถ้าสายเลือดกษัตริย์เนี่ยไปแต่งงานกับคนธรรมดา พอลูกออกมาก็จะกลายเป็นลูกครึ่ง เพราะฉะนั้นเขาก็จะ รักษาสายเลือดให้เป็นสายเลือดบริสุทธิ์ทีนี้มันมีปัญหาดิไอการทำแบบเนี้ยมีมีปัญหายังไงแน่นอนครับการมีลูกกันภายในสายเลือดเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมครับใน ดี เอ็น เอ ในอะไรต่างๆที่เป็นยีนที่มีปัญหาเนี่ยพอเวลามันมาเจอกันมันก็จะแสดงออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าสืบสายเลือดกันกันภายในครอบครัวแบบเนี้ยลูกที่ออกมาเด็กที่ออกมาเนี่ยก็จะผิดปกติผิดปกติยิ่งยิ่งสายเลือดใกล้กันยิ่งผิดปกตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีแบบนี้อีกแล้วแล้วก็ ถ้าเป็นสมัยนี้เองเนี่ยไหนไหนจะเรื่องการแพทย์แล้วไหนก็จะเป็นเรื่องของประเพณีอีกก็คือไม่มีใครทำแบบนี้กันแล้วเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าอควากับรูบี้เป็นไปได้ไหมก็คือพูดเลยว่าก็เป็นไปได้ แต่เหนื่อยหน่อยแต่ยากนิดนึงนะ ลองคิดดูถ้าเกิดว่าเราตัดเรื่องที่มีลูกออกไปก็ได้เออถ้าเกิดเฮ้ยกลัวว่าลูกจะมีปัญหาถ้าไม่มีลูกล่ะอ่ะถ้าไม่มีลูกก็ยังมีปัญหาอยู่เราจะสังเกตไหมว่าการกระทำของเอ่อคนสมัยเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยอควากับรูบี้ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงถูกไหมคนหนึ่งเป็นนักแสดงคนหนึ่งเป็นไอดอลเราจะลองสังเกตดูก็ได้ว่าคนมีชื่อเสียงสมัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นดาราหรือเป็นนักร้องหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาทำสิ่งที่ผมไม่เรียกว่าสิ่งที่ผิดนะแต่ผมจะเรียกว่าเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกใจแฟนๆไม่ถูกใจคนดูไม่ถูกใจสาธารณะเอ่อเรียกว่าไม่ถูกใจประชาชนน่ะเกิดดราม่าโดนแบนเราจะเห็นคนที่ดังๆอยู่เนี่ยแล้วโดนดราม่าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วตกหวบหายไปเลยเนี่ย เราจะเห็นมีเยอะเหมือนกันในในสังคมสมัยนี้มันมีเยอะยิ่งโซเชียลมีเดียแรงๆเนี่ยยิ่งมีเยอะคนโตขึ้นมาจากประชาชนโตขึ้นมาจากโซเชียลมีเดียโตขึ้นมาจากแฟนๆโตขึ้นมาเร็วมีคนที่ตกเร็วเพราะโซเชียลมีเดียเหมือนกัน อย่างที่อควาเนี่ยพูดกับรูบี้ไว้ว่าเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้เลยเหลือที่ไว้ไว้ให้ฉันยืนในสังคมบ้างอควาก็ยังพูดกับรูบี้แบบนี้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคู่อควากับรูบี้เป็นไปได้ไหมมันมันก็เป็นไปได้อยู่มันก็เป็นไปได้อยู่แต่เหนื่อยหน่อยแต่ยากหน่อยแต่เสี่ยงหน่อยนั่นเอง นี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ของผมนะว่าอควากับรูบี้เป็นไปได้ไหมแล้วทุกคนน่ะคิดว่ายังไงกับเรื่องของอควากับรูบี้นะครับอ่ะบอกให้ผมรู้หน่อยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันเรื่อยๆกับเกิดใหม่เป็นลูกโอชิก็แล้วกันแล้วก็ ผมก็ยังติดตามเรื่องนี้ต่อไปไม่ว่ามันจะดราม่าสักแค่ไหนผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะไปสุดที่ไหนนะผมจะตามไปโอเคอย่างนั้นเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ